สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการต่อบอร์ดสั่งงานผ่านมือถือนะคะ บอร์ดสั่งงานผ่านมือถือก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เปิดกล่องมอเตอร์นะคะ แล้วเราก็จะเห็นแผงวงจร แผงวงจรจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ ช่างก็จะต่อไฟบ้านเข้ากับตัว เอ ซี นะคะ สองเส้นนะคะ ต่อเข้าไปเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะ จะใช้สายโทรศัพท์นะคะ จะมีสี่เส้นนะคะ สายโทรศัพท์ค่ะ ช่างก็จะใช้สีแดงนะคะ ช่องที่หนึ่งก็คือ V บวกนะคะ ส่วนช่องที่สองนะคะ จะใช้สีดำนะคะ เป็นลูกค้าสังเกตจะเป็นคำว่ากราวนะคะ ส่วนช่องที่เจ็ดนะคะ จะเป็นสายสีเหลืองนะคะ จะเป็นวันค่ะ ช่องที่แปดนะคะ จะเป็นคำว่าคอมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะแกะกล่องบอร์ดสั่งงานผ่านมือถือนะคะ ข้างในก็จะเป็นแผงรูปร่างประมาณนี้นะคะค่ะ แล้วก็เราจะต่อสายอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นช่องแรกนะคะ ช่างก็จะต่อสีเหลืองลงไปนะคะ จะเป็นด้านซ้ายสุดค่ะ ช่องกลางนะคะ จะเป็นสีเขียวค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสายสีดำค่ะ ใส่ใส่ลงไปในช่องแรกเลยค่ะ อีกเส้นหนึ่งนะคะ จะเป็นสีแดงค่ะ เสียบเข้าไปเลยค่ะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากเราต่อบอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการโหลดแอปเข้าโทรศัพท์มือถือค่ะ เข้าไปที่ App Store หรือว่า Play Store ของมือถือของลูกค้านะคะ เข้าไปหาคำว่า Smart Life นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ จะเป็นรูปบ้านสีฟ้าแบบนี้นะคะ กดดาวน์โหลดเปิดเข้าไปเลยค่ะ เปิดแล้วจะหน้าตาจะมาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนของลูกค้าลูกค้าต้องลงทะเบียนก่อนนะคะ ส่วนช่างเราได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ กดไปที่คำว่าเพิ่มอุปกรณ์ค่ะ เข้าไปที่เต้ารับไฟฟ้าค่ะ เราจะใช้ Wi-Fi ที่ สองจุดสี่ นะคะ แล้วก็ถัดไปได้เลยค่ะ เราจะกดปุ่มสีดำค้างไว้นะคะ จนกว่าไฟสีฟ้าจะกระพริบรัวๆนะคะ กระพริบแบบนี้นะคะ รัวๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วกดที่ next ค่ะ next ค่ะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกแล้วก็ next นะคะ แล้วก็รอโหลดสักครู่ค่ะ เสร็จแล้วกดไปที่รูปดินสอนะคะ แก้ไขชื่อค่ะ เสร็จแล้วบันทึกค่ะ เสร็จสมบูรณ์ค่ะ เสร็จแล้วทดลองใช้งานได้เลยค่ะ ทดลองใช้งานได้เรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็กดรีโมทได้ตลอดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Contigo sé que no pasará nada. Déjame ayudar a que sientas lo que yo siento por ti. Por ti. Déjame ayudar a que sientas lo que yo siento por ti. Por ti. Déjame ayudar a que sientas lo que lo que yo siento por ti.